วันนี้วันที่เท่าไหร่ 29 ธันวาคม 2555 น้องปันก็อายุได้ประมาณ 10 เดือนกว่าแล้ว นั่นยายตึงยายตึงโปด้วย
อ่ะ ถ่ายรูปอยู่เลยไม่รู้
นี่พี่ป้อน
เป็นพี่ของน้องปานกะ
พี่ป้อนอายุเท่าไหร่ล่ะคะ เท่าไหร่
6 ขวบ
ดูตาพี่ป้อนซะก่อน น้องปันไปไหนแล้วเนี่ย
น้องปันหนี
ดูน้องปันสิ น้องปันเล่นได้รอบบ้านแล้วเนี่ย
น้องปันดึงมาเลยค่ะ
น้องปันออกมาเลยลูก มาเร็ว มาเร็ว ตรงนี้ไม่เหมาะสำหรับลูก มาเร็ว มานี่ มานี่เร็ว มานี่เร็ว มานี่ ปันจ๋า มานี่เร็ว ชอบเข้าห้องครัวจริงๆ จะเป็นแม่ครัวแล้ว เอียเอีย เอียเอีย ฝึกเอานิ้วแหย่พัดลมแล้วลูก มานี่ มามา มามาเร็ว มาเร็ว
ป้อนมีข้าวต้มบัตรไหมลูก
ไม่
ให้ยายสองหูหน่อย
มานี่ พาพี่เขาเนี่ย เอาเสื้อในเขาไหม เอาไว้กิน ไป เฮ้ปาน
กระป๋องไหน
ออกมาข้างนอก